จะให้ดูจำนวนเรือนะคะ ที่จอดเรียงรายกันเยอะมากนะคะ น่าจะคลื่นแรงหรืออะไรไม่แน่ใจ ทำไมเขาจอดเยอะนะหรืออาจจะจอดรอนักท่องเที่ยวนะคะ เยอะมากเลยนะคะ คือ เยอะอะคือเยอะมาก ไม่ต่ำกว่า50ลำ น่าถ้าตลอดแนวชายฝั่งน่าจะประ50 ถึง 100ลำนะคะ ถึงแนวหน้าโรงแรมรีสอร์ทเลยนี่ ให้ดู ยาวมาก เรือลำนี้กำลังจะออกแล้วนะคะออกทะเลแล้ว ละวีวันชัว อันนี้ออกแล้วนะคะเตรียมออกเต็มออกเต็มออกนะคะ เต็มออกเต็มออกค่ะ นี่นะคะเขาลำนี้กำลังออก เนี่ย เต็มออกเต็มออกนะจ๊ะ นี่ค่ะให้ดูว่าเยอะมากนะคะ เรือพร้อมที่จะบริการนักท่องเที่ยวนะคะก็ พร้อมบริการนักท่องเที่ยวนะคะเรือเยอะมากนะคะ น่าจะมีเป็นร้อยๆลำแหละที่จอดที่เห็นที่นับอยู่ไม่ต่ำกว่า50ลำนะคะ แต่กว่าจะ ทั้งหมดเลยที่ออกบ้างอะไรบ้างน่าจะไม่ต่ำกว่า100กว่าลำเยอะมาก นะคะก็ ช่วงนี้ กระบี่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ผู้คนนักท่องเที่ยว ชาวเลชาวบ้านนะคะ เจ้าของกิจการ ร้านค้าหรือร้านของฝาก รถรับส่งสนามบินรถแท็กซี่โอ้โห ทุกที่เนาะสามารถที่จะแบบ ทำรายได้นะคะอยู่ได้แล้วอ่ะ บางคนเขาก็บอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนาะเขาอยู่ได้แล้วพอช่วงนี้เริ่มมาคึกคักเขาก็ถือว่าเขาก็สบายขึ้นอีก ประมาณหนึ่งเลยนะคะไม่ซีเรียสมากเหมือนตอนแรกๆแล้วอย่างนี้นะคะ ท้องฟ้าก็สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ว้าว